บางทีก็อดสงสารไม่ได้นะ หนึ่ง คือเขาบอกไว้ว่าจำใจฆ่าคนเนี่ยเพราะความลำบาก จำใจเป็นคนเลวเนี่ยเพราะ ครอบครัวอยู่เบื้องหลังที่จะต้องใช่ มันอุปมามันเหมือนกับว่าในโลกมนุษย์คือกันอย่างว่า พ่อแม่ยอมทำบาปเพราะคนที่อยู่เบื้องหลัง ไอ้หวงพายก็เช่นเดียวกัน มันมันมันมีเหตุผลหลายๆอย่าง แต่พอวันหนึ่งเนี่ยบริวารของพวกเหล่านี้ไปเกิดเป็นมนุษย์ วิ่งเลยขายของกว่าจะได้เงินทองมานี่โอ้โห ชักแม่น้ำทั้งห้ามา ไอ้คนที่เป็นปู่เป็นย่าเป็นหัวหน้าขึ้นมาพอแต่ไปเห็นปั๊บบอกว่าน้ำตาตกใน บอกว่ามันต้องใช้ความความอดทนขนาดนี้ถึงจะได้ปัจจัยเงินทอง ได้ได้ได้เศษเงินของคน พอแต่เขาเห็นตัวนั้นขึ้นมาปั๊บเขาบอกเอาไว้ว่า เขาผิดเอง ที่เขานั้นเนี่ย ไม่มีบุญบารมีที่จะสามารถเลี้ยงบริวารของเขาเนี่ย ให้อยู่ดีมีสุขได้ ต้องพึ่งพาอาศัยสมบัติของวรมัน เนี่ย แต่ทีนี้เนี่ยพอแต่จะมากำจัดพวกวรมัน เขาก็ไปนึกถึงว่า วรมันเนี่ย มาเพื่อต่ออายุ ให้พวกวิญญาณเร่ร่อนเนี่ยไม่ลำบากเกินกว่าเหตุ คือลงทุนสร้างใหญ่ แต่ถึงเวลาเขาก็ไป เขาก็ไปในโลกของพระโพธิสัตว์ แต่ สมบัติเหล่านี้เนี่ย มันมันมีเขาเรียกว่า มันเป็นสมบัติที่คนต้องใช้ปัญญาเนี่ยในการหาผลประโยชน์ ฉะนั้นถึงบอกไว้ว่า มันเป็นการชะลอ ความลำบากเนี่ย ไม่ให้มันทับถมทวีคูณ อย่างน้อยๆ ก็ขายบัตรขายอะไรต่างๆวิ่งซ้ำลงซ้ำลอกขายดอกไม้ ขายของชำร่วยไทยลงไทยรูปอ่ะ เพื่อไปชะลอความอดอยาก เพราะบุคคลที่เกิดมาเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเหล่านั้นเนี่ย อดีตชาติ เขาเป็นพวกสัมภเวสี คือเขาเป็นคนเร่ร่อนเขาเป็นคนอดอยากลำบากลำบน ซึ่งเขาไม่ได้มีทางเลือก นอกจากว่า ทนตากแดดสักหน่อยนึง ใช้คำพูดแม่น้ำทั้งห้าสักหน่อยนึง เพื่อจะได้เศษเงินของเขาเนี่ยนำไปเลี้ยงครอบครัว เขาก็เลยบอกว่าลูกเอ้ยหลานเอ้ย พ่อผิดเอง ที่พ่อนั้นเนี่ย ไม่ได้มาพร้อมกับบุญกุศล ไอ้คำว่าเขาจะดูถูกดูแคลนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรอก พ่อ พ่อนี่นะผิดเอง ที่ไม่ได้วางอนาคตใหม่ลูกหลาน จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไปพึ่งพาอาศัยสมบัติของชัยวรมัน เขาจะดูแคลนบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าให้ทำเพื่อน้องไปให้ทำเพื่อพ่อแม่ไป ยอมลำบาก ยอมถากทางสักคนหนึ่งแต่อีกสามคนเนี่ยได้อยู่ดีมีสุข ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละ นั่นคือหมายความว่า มันเป็นการระบายความรู้สึก การเนื้อน้อยเนื้อตามใจของพวกโหงพรายอ่ะ ที่เขามีต่อบริวารของเขา พอถึงวันนั้นเขาก็บอกว่าท่านเอ๋ยอย่างเงี้ย ข้าพเจ้ารู้แล้วไม่ติดใจหรอก แล้วข้าพเจ้าก็จะกลับไปในที่ข้าพเจ้าคืน แล้วก็จะไม่ขอรับงานนี้ ส่วนใครจะมารับงานเนี่ยกำจัดท่านฆ่าท่านเนี่ย สุดแท้แต่หมอผีไป ส่วนข้าพเจ้าไม่ขอรับ เพราะถือว่า มันเป็นการทำลายคนอีกกี่หมื่นคนกี่แสนคนในวันข้างหน้าที่เขาต้องอาศัยสิ่งนี้เอาไว้ดำรงชีพหากินเลี้ยงครอบครัวเขา ข้าพเจ้า เข้าใจแล้วแหละว่าท่านมาเพื่ออะไร ขอขออนุโมทนากับท่านด้วย เขาก็ยกมือไหว้เขาก็กลับ เดินกลับไปด้วยความด้วยด้วย ด้วยความคิดที่บอกว่า เรามาได้ยังไง ทำไมเราคิดจะฆ่าคนดีๆได้เราคิดยังไง หรือว่าไอ้คนที่เราเคยฆ่ามาในอดีตนั้น มันเกิดจากที่ว่า เราไม่ช่างเราเราไม่ยั้งคิดหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้นนี่ก็แสดงว่าเราทำบาปมาตลอด แล้วไอ้ที่ว่า อยู่ๆเรามามีสติ ก็แสดงว่าบาปนี่มันมากเหลือมากแล้วแหละ เออบาปมันมากเหลือมาก คิดไปก็ยังน้อยเนื้อต่ำใจว่า ทำไมอ่ะ เราจะเป็นเราเราต้องเกิดมาเพื่อเพื่อเป็นเพชฌฆาตฆ่าคน ทั้งทั้งที่คนนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นญาติกับเราไม่เคยแค้นกับเรา หรือว่าเรามันเพียงแค่ ความชั่วอันนี้เนี่ย เป็นเพียงแค่การตอบสนองหมอผีแค่นั้นเอง และไอ้หมอผีชั่วตัวคนนี้นี่ ไอ้หานี่ก็รู้สึกว่า เขาเรียกว่า หากินบนความตาย เนี่ย มันก็เลยพูดบอกว่า หรือว่าคำว่าหมอผีอ่ะ ถ้ามันไม่เป็นผีแล้วเนี่ยมันก็คงไม่ใช่อะไร มิน่า ทำไมเขาจึงเรียกมันหมอผีเขาไม่เรียกหมอเทวดา ก็เพราะว่านิสัยของมันเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่เอง เออ ถ้ามันดีกว่านี้เขาก็เรียกว่ามันเป็นหมอคนหมอเทวดาแหละว่าก็ยอมแต่ไอ้นิสัยมันอย่างนี้แหละเขาจึงเรียกมันหมอผี คือเห็นคนอื่นเป็นผีก่อนแล้วไอ้ฮานี่เออมันจะดีไม่ดีมันคิดว่าคนอื่นต้องชั่วก่อน เขาก็เลยให้สัญลักษณ์มันว่าไอ้หมอผี คือไอ้หมอไม่มีเหตุผลเออไอ้หมอผีไอ้หมอไม่มีเหตุผลไอ้หมอไม่มีคุณธรรม มันก็เลยมันก็เลยบรรยายออกไป มันก็เป็นเรื่องราวที่เรานี่ไปสัมผัสมาว่าเออมันใช่จริงนะ อันนี้คือเล่าให้ฟัง มันเป็นประสบการณ์ที่เราเคยเจอนะว่าเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ